วันนี้เรามาถึงบทเรียนที่เจ็ดของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ อยากกินคำใหญ่จงทำพายชิ้นโต ในบทเรียนที่เจ็ดนี้ เราจะได้รู้กันสักทีครับว่าเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนนั้นสามารถพลิกชีวิตจากติดลบมาเป็นมหาเศรษฐีได้ยังไง เอาล่ะครับ เรามาเข้าเนื้อหาของบทเรียนที่เจ็ดของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนกันเลย เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเริ่มทำงานในออฟฟิศของคุณเอเมื่อต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ช่วงเวลาที่โจษจันกันว่าเกาหลีใต้จะเปิดตลาดหุ้นแก่ชาวต่างชาติ เขาลาออกจากงานรับเหมา ตัดสินใจมุ่งมั่นกับหุ้นเท่านั้น ทว่ายังติดปัญหาเรื่องเงิน เนื่องจากต้องส่งดอกเบี้ยแก่พวกเจ้าหนี้ รวมถึงต้องส่งค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกของตนแก่พี่สาวภรรยาด้วย ยังต้องกินต้องใช้แบบนี้ แล้วคุณหาค่าใช้จ่ายกับเงินจ่ายดอกเบี้ยยังไงล่ะครับ ก็ทอดสายตามองไปไกล เมื่อฟังคำถามผมจบก่อนที่จะตอบขึ้นมาว่า ฉันเริ่มจากไปหาพวกเจ้าหนี้ ไปอธิบายชีวิตของฉันตอนนั้น บอกพวกเขาว่าถ้าลงทุนหุ้นสำเร็จ ฉันจะคืนทั้งต้นทั้งดอกแน่นอน ฉันถูกด่าเปิง พวกเขาบอกฉันว่าพูดจาไร้สาระ พิจารณาสภาพหุ้นตอนนั้น มันก็สมควรอยู่ที่เจ้าหนี้จะไม่เห็นด้วย พวกนั้นตำหนิ ด้วยรู้ว่าขืนให้เงินไปคงไม่มีอะไรงอกเงย จึงต่างทำสีหน้าไม่ชอบใจ สั่งให้ฉันรีบๆหาเงินมาคืนดีกว่า ฉันให้เบอร์โทรศัพท์ใหม่กับภรรยาไว้ บอกว่าจะไปช่วยงานคนรู้จักที่เกาะยออุย คงส่งค่าเลี้ยงดูลูกๆไม่ได้สักพัก พูดออกไปแล้วก็รู้สึกผิดเหลือเกิน โชคดีที่เธอไม่ทักท้วงอะไร แต่เมื่อเริ่มทำงานที่เกาะยออุย กลับไม่มีที่นั่งสำหรับฉัน ในออฟฟิศมีโต๊ะขนาดใหญ่สองตัวตั้งไว้ มีคนสามสี่คนนั่งอยู่ ไม่มีที่นั่งประจำ ใช้วิธีเก้าอี้ไหนว่างก็นั่งกันสบายๆ พอเห็นว่าไม่มีที่นั่ง ฉันจึงต้องยืนหลบมุมคนเดียว มองคนอื่นๆทำงาน วันต่อมา ฉันไปทำงานเร็ว ได้นั่งเก้าอี้ตัวว่าง แต่สุดท้ายต้องลุก เพราะมีคนที่ดูแก่กว่าตะคอกใส่ว่า เด็กใหม่กล้านั่งได้ยังไง พอเข้าช่วงบ่าย คุณเอมีคำสั่งให้ไปซื้อหุ้น ฉับพลันทุกคนดูยุ่งขึ้นมาในบัดดล พวกเขาแบ่งกันเป็นกลุ่มละสองคน เดินทางไปยังบริษัทหลักทรัพย์ที่คุณเอระบุไว้ ตัวฉันเองพลอยติดสอยห้อยตามไปด้วย ลูกน้องคุณเอจะสั่งซื้อหุ้นโดยใช้หลายๆบัญชีสรุปก็คือ งานของคนในออฟฟิศทั้งหมด มีแค่เป็นตัวแทนมาทำธุระซื้อหุ้นตามคำสั่งของคุณเอเท่านั้น คุณเอจึงจ่ายค่าเหนื่อยให้พวกเขาแค่นิดหน่อย พอเห็นแบบนั้นฉันก็นึกสงสัย ว่ามาทำงานที่นี่เพื่อเงินแค่นี้เนี่ยนะ แต่นึกสงสัยอยู่ได้ไม่นาน พอเห็นพวกคนในออฟฟิศสั่งซื้อหุ้นตามคุณเอ ฉันจึงพอเดาเหตุผลออก เธอรู้ไหม หน้าที่ทำความสะอาดออฟฟิศก็ตกเป็นของฉัน หลังกินข้าว ฉันก็ต้องยังเป็นคนล้างจานอีก บางทีต้องล้างรถให้คุณเอ บางทีต้องไปทำธุระที่ไกลๆให้ด้วย ผ่านมาได้ สามสี่ เดือน ฉันชักไม่มีเงินพอใช้เนื่องจากไม่มีรายรับ แค่ค่ารถไปทำงานยังเกาะยออือยังมีไม่พอ บางครั้งคุณเอสั่งให้ฉันเป็นธุระไปซื้อหุ้น แต่ค่าเดินทางทั้งหมดจะถูกรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันริบไปทุกที ฉันตัดสินใจย้ายที่พักมากินนอนในออฟฟิศซะเลย หลังจากหาที่นอนทหารเก่าๆจากตลาดประตูนำแลได้ ฉันนำมันมาซ่อนไว้ในออฟฟิศ เมื่อเลิกงานทำท่าทีว่าเป็นกลับบ้านแล้ว ก่อนจะย้อนกลับมานอนในออฟฟิศใหม่ ส่วนอาหารก็กินที่ออฟฟิศด้วย ตอนนั้นฉันลำบากมากจริงๆ สมัยทำงานรับเหมายังกินข้าวได้จนท้องอิ่ม พอไม่มีเงินจะทำอะไรก็ไม่ได้ ข้าวที่อาศัยเขากินจะกินก็กินไม่เต็มที่ ร่างกายที่ผอมมากอยู่แล้ว เลยผอมโกรกเหลือแต่ซี่โครง หุ้นที่คุณเอซื้อส่วนใหญ่ มอบผลกำไรงาม แต่ปัญหาข้อใหญ่สำหรับฉันมันก็คือ มันเป็นการลงทุนระยะยาวประมาณ สาม ปี หากเป็นการลงทุนระยะสั้น ยังพอหยิบยืมเงินมาลงทุนไหว แต่ถ้าต้องรอถึง สาม ปี มันนานเกินไป เวลาเห็นคนอื่นๆในออฟฟิศรื่นเริงซื้อหุ้นตามคุณเอกัน ฉันจึงทำได้แค่มอง ฉันกลับไปหาบรรดาเจ้าหนี้ใหม่ เล่าเรื่องเจ้าให้พวกเขาฟัง ชักชวนว่าหากซื้อหุ้นตามคุณเอ จะต้องประสบความสำเร็จครั้งใหญ่แน่นอน หลายวันต่อมามีเจ้าหนี้รายหนึ่ง หอบเงินตามฉันมาถึงเกาะยออึย หลังจากที่เจ้าหนี้มาดูออฟฟิศให้แน่ใจว่าคุณเอที่ฉันเล่าถึงมีตัวตนจริง เจ้าหนี้จึงส่งซองเงินให้กับฉัน ไม่กี่วันต่อมามีเจ้าหนี้อีกหลายรายมาหาฉัน ฉันใช้เงินที่ได้รับจากเจ้าหนี้มาซื้อหุ้นตามคุณเอทุกครั้ง ระหว่างที่ฉันทำงานเป็นธุระไปซื้อหุ้นให้คุณเอและใช้เงินที่ได้รับจากพวกเจ้าหนี้มาลงทุน ตอนอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในออฟฟิศ มีโฆษณาหนึ่งเตะตาฉันเข้า มันเป็นโฆษณาคอร์สอบรมหัวข้อเคล็ดลับลงทุนของชาวต่างชาติ ฉันอยากเข้าฟังมากๆ แต่ค่าสมัครแพงตั้งห้าหมื่นกว่าวอน เงินเท่านี้เยอะพอจะส่งไปให้ลูกๆได้เลย ทำเอาฉันกลุ้มไม่น้อย แต่สุดท้ายฉันตัดสินใจใช้เงินห้าหมื่นวอนนั้นเป็นค่าเข้าคอร์สอบรม คนบรรยายเป็นคนหนุ่มที่เคยทำงานในบริษัทหลักทรัพย์ของอเมริกา เนื้อหาที่บรรยายเกี่ยวกับตลาดหุ้นและเศรษฐกิจโลก พวกนักลงทุนในอเมริกาเลือกลงทุนในประเด็นไหนบ้าง มันเหมือนได้ฟังเรื่องราวของโลกอื่นเลย มันเป็นโลกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากความรู้การลงทุนหุ้นของฉันในตอนนั้น โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนแบบเน้นคุณค่า หรือที่เรียกว่า value investing กับความรู้เรื่อง พี อี อาร์ ที่ฉันเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก ฟังแล้วฉันตื่นเต้นมาก เขาบอกว่าชาวต่างชาติจะซื้อหุ้นในเกาหลีใต้ที่มี พี อี อาร์ ต่ำ แบบเดียวกับที่เคยทำในอเมริกา หมายเหตุนิดนึงนะครับ พี อี อาร์ ก็คือ Price Earning Ratio หมายถึงราคาหุ้นต่อกำไรหุ้น เป็นค่าที่คิดจากอัตราส่วนของราคาปิด เทียบกับกำไรต่อหุ้น โดยทั่วไปหากดัชนี พี อี อาร์ ของหุ้นต่ำ จะได้รับการประมูลมูลค่าลดลงเช่นกัน หลังเข้าฟัง ฉันได้พบกับผู้บรรยายที่ชื่อสตีฟคิมอีกหลายครั้ง เขาเคยไปเรียนที่อเมริกา และทำงานอยู่ในบริษัทหลักทรัพย์ที่นั่นกว่า สิบ ปี คราวนี้มาเกาหลี เพราะได้รับแต่งตั้งให้มาคุมงานตามคำสั่งของบริษัทลงทุนเจ เขาชอบบรรยาย เลยจัดคอร์สอบรมเป็นครั้งคราว เป็นคนที่เท่มากเชียวละ พอได้ฟังเขาบรรยายแล้ว ฉันเลยเริ่มศึกษาเกี่ยวกับ พี อี อาร์ อย่างจริงจัง ตลาดหุ้นในเกาหลีใต้ดูท่าจะเปลี่ยนแปลงเพราะชาวต่างชาติจริงตามที่เขาพูด แต่ถ้าจะหาหุ้นที่มี พี อี อาร์ ต่ำ ก็ต้องมีข้อมูลดีพอเสียก่อน ดังนั้นฉันจึงไปหาพนักงานในบริษัทหลักทรัพย์ที่เคยรู้จักกันมาก่อน พอขอให้ช่วย list หุ้นที่มี พี อี อาร์ ต่ำ ก็ได้รับข้อมูลมาไม่ยากเย็น ฉันนำ list หุ้น พี อี อาร์ ต่ำที่ได้ไปให้คุณเอดู ฉันบอกกับคุณเอว่าตอนนี้ใกล้จะเปิดตลาดให้ชาวต่างชาติเต็มที่ เราควรอยู่ให้ล้ำหน้ากว่าใคร ฉันพูดสิ่งที่ไปฟังบรรยายมากับสิ่งที่ฉันศึกษาเองอย่างหมดเปลือก ปิดท้ายด้วยรายชื่อหุ้นที่พวกเราควรรีบซื้อ คนในออฟฟิศพากันส่ายหน้า บอกฉันว่าพูดจาไร้สาระ แต่ดูเหมือนคุณเอจะพอจับประเด็นที่ฉันเตือนได้ เพราะเขาออกปากว่าสถานการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในญี่ปุ่น ไม่เสียแรงที่เขาอ่านนิตยสารไทม์เลยจริงๆ เหตุการณ์ปฏิวัติหุ้นค่า พี อี อาร์ ที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ครับ ทันทีที่ญี่ปุ่นเปิดตลาดหุ้นแก่ชาวต่างชาติ การปฏิวัติหุ้นค่า พี อี อาร์ ต่ำก็เกิดขึ้น ชาวต่างชาติรุกตลาดหุ้นญี่ปุ่นด้วยการกว้านซื้อแต่หุ้น พี อี อาร์ ต่ำ จนทำให้ราคาหุ้นเหล่านั้นพุ่งสูงขึ้นแบบพรวดพราด เริ่มต้นสู่การปฏิวัติ พี อี อาร์ ด้วยแรงซื้อจากชาวต่างชาติ ทำเอาหุ้นของบริษัทโซนี่ทะยานสูงขึ้นถึง เก้า เท่าในรอบ สาม ปี นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากวันนั้นคุณเอเรียกหาฉันบ่อยครั้ง ไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆ บางทีหลังเลิกงาน คุณเอจะพาฉันกลับบ้านไปกินข้าวด้วยก็มี บ้านของคุณเอตั้งอยู่ในแขวงพยองซัง เป็นบ้านสองชั้น มีสวนใหญ่กว่า สองร้อย ตารางวา ปลูกต้นสนสวยงามทีเดียวล่ะ ตอนฉันเห็นสวนฉันนี่อึ้งปากค้างไปเลย แต่พอเข้าไปข้างในกลับเห็นว่าเรียบง่ายผิดคาด ด้านหน้าห้องรับแขกมีเครื่องเสียงเก่ามาก จนฉันนึกว่ามันเป็นของโบราณเก่าเก็บ แต่ปรากฏว่ามันยังใช้เล่นเพลงได้ บ่งบอกให้รู้ว่าคุณเอเป็นคนสมถะขนาดไหน โซฟาหรือก็เก่าเสียจนหนังหลุดลอกหมดแล้ว คุณเอเล่าเรื่องสมัยเด็กของเขาให้ฉันฟังว่า ตอนที่เขาอายุยี่สิบ คุณเอไปอยู่ที่อเมริกา ได้เรียนรู้เรื่องหุ้นกับเศรษฐศาสตร์จากคุณอาที่ทำงานในบริษัทหลักทรัพย์ เมื่อกลับมาเกาหลีใต้ เขาขายที่ดินมรดกทั้งหมดจากพ่อแม่ นำเงินไปเริ่มลงทุนเล่นหุ้น คุณอาของคุณเอบอกกับเขาว่าเกาหลีใต้สมัยนั้น นอกจากอาศัยทางด่วนสายขยองบู ก็เดินทางทำมาหากินกันลำบาก อีกไม่นานประเทศจะต้องสร้างเศรษฐกิจผ่านการก่อสร้างต่างๆ คุณเอจึงเน้นลงทุนในบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ผ่านมาสิบปี ธุรกิจก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ในเกาหลีใต้ เติบโตถึงขีดสุดตามคำพูดของคุณอาจริงๆ ส่งผลให้ทรัพย์สินของคุณเอมีมากขึ้นกว่าเดิมเกิน สามสิบ เท่า และหลังผ่านช่วงท้ายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หุ้นที่คุณเอซื้อไว้ก็สูงขึ้น ทำให้เขากลายเป็นเจ้าในตอนนี้ พอกินข้าวกับคุณเอเสร็จก่อนจะกลับบ้าน คุณเอส่งหนังสือให้ฉัน สามสี่ เล่ม บอกว่าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นที่คุณเอซื้อไว้สมัยอยู่อเมริกา ฉันอยากรู้เนื้อหามันมาก อยากรู้ว่าคนอเมริกันลงทุนหุ้นกันยังไง ในเมื่ออเมริกาเป็นประเทศที่หุ้นก้าวไกล ผ่านประสบการณ์มากกว่าเกาหลีใต้เยอะ ฉันหาคำศัพท์ทีละคำ ค่อยๆอ่านเอาพอจะจับใจความได้บ้าง แต่ถึงจะขยันเปิดพจนานุกรมมากแค่ไหน ยังดีวันหนึ่งให้อ่านเข้าใจก็แค่ สามสี่ บรรทัดยังลำบาก ดีที่พอได้คุณเอช่วยเหลือ คุณเอเก่งภาษาอังกฤษมากจึงช่วยแปลให้ ฉันจดโน้ตไว้นำมาอ่านซ้ำๆวันละหลายครั้ง คุณเอจัดหาออฟฟิศให้กับฉันแห่งหนึ่ง ช่วงเย็นๆจะมีพนักงานบริษัทหลักทรัพย์ที่สนิทสนมกันมารวมตัว ถกกันเรื่องหุ้นราคา พี อี อาร์ ต่ำ บางครั้งคุณเอจะร่วมประชุมและปิดท้ายโดยการเลี้ยงเหล้า รายชื่อหุ้นที่สรุปได้จากการประชุม คุณเอจะสั่งให้ซื้อตามนั้น โดยปิดเป็นความลับไม่ให้คนในออฟฟิศรู้ มีพนักงานบริษัทหลักทรัพย์ในออฟฟิศของเขาเป็นผู้จัดการซื้อหุ้นให้ตามคำสั่ง ฉันเพิ่งรู้สึกเป็นครั้งแรกว่าการเล่นหุ้นมันช่างสนุกเหลือเกิน ตอนไม่มีความรู้ฉันวิตกกังวล กลัวว่าจะซื้อแล้วขาดทุน แต่พอลงทุนด้วยความเข้าใจ มันเลยกลายเป็นความสนุก เพราะฉันรู้ว่าอีกเดี๋ยวหุ้นจะขึ้นแน่ หรือถึงมันจะตกก็ไม่จำเป็นต้องกลุ้ม แค่ใจเย็นคอยอีกหน่อย เดี๋ยวก็เข้าที่เข้าทางเอง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทันทีที่เกาหลีใต้เปิดตลาดหุ้นแก่ชาวต่างชาติ ก็เกิดปรากฏการณ์ปฏิวัติ พี อี อาร์ เช่นเดียวกับญี่ปุ่น ชาวต่างชาติกว้านซื้อแต่หุ้น พี อี อาร์ ต่ำ ส่งผลให้หุ้นที่บริษัทของคุณเอซื้อตุนไว้พุ่งสูงชนิดไม่รู้จบ หลังเปิดตลาดได้ สาม เดือน หุ้นที่ได้รับการบันทึกว่าสร้างผลกำไรสูงสุดเป็นของบริษัทเส้นใยสังเคราะห์แดฮัน ซึ่งเติบโตเกินกว่า สามร้อยเก้าสิบ จุด หุ้นที่คุณเอซื้อหลักๆ เช่น บริษัทแท็กยัง แท็กกวางอุตสาหกรรม บริษัทคเยมง บริษัท เอส เค การสื่อสาร บริษัทแดอุงเวชภัณฑ์ บริษัทยางรถยนต์ฮันกุก บริษัทแทซังสิ่งทอ บริษัทโคลยองแชกัง ทั้งหมดเป็นหุ้นค่า พี อี อาร์ ต่ำที่คัดกรองกันไว้จากการประชุม ชาวต่างชาติทุ่มซื้อหุ้นเหล่านี้ ตามที่เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนและคุณเอคาดการณ์ หุ้นส่วนใหญ่จึงมอบผลกำไรให้เกินกว่าสองเท่าทั้งสิ้น หลังจากเกิดการปฏิวัติ พี อี อาร์ คุณเอขอบใจฉันและให้กระเป๋าฉันใบหนึ่ง พอเปิดดูฉันงงไปเลย เพราะข้างในอัดแน่นไปด้วยเงินเป็นปึกๆ มากพอซื้อบ้านสักหลังได้สบายๆ พวกเจ้าหนี้เองก็ได้เงินจากหุ้นกันมหาศาล จนบอกยกหนี้ให้ฉันกันหมด ฉันซื้อบ้านที่แขวงฮากก สมัยนั้นบ้านในแขวงฮวากกมีราคาถูกที่สุดในกรุงโซล แถมอยู่ไม่ไกลจากเกาะยอเอยด้วย ที่จริงฉันมีเงินสดมากพอจะซื้อบ้านหรูๆอยู่ แต่เพื่อเพิ่มเงินต้นไว้ลงทุนหุ้นอีกนิด ฉันจึงเลือกซื้อบ้านหลังถูกๆแทน นี่เป็นครั้งแรกในรอบสามปี ที่ครอบครัวฉันได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ทุกคนดีใจเสียจนน้ำหูน้ำตาไหล ลูกคนเล็กกระโดดเย้งๆจนลืมนอนเลย บรรดาเจ้าหนี้ที่ได้เงินก้อนโต ต่างนำเงินมาให้ฉันมากกว่าเก่า คนที่อยู่ที่อื่นพอได้ยินข่าวเล่าลือ ต่างเดินทางมาหาฉันเช่นกัน ฉันก็เลยทำใบสัญญา มีเนื้อหาว่า หากต้องการลงทุนหุ้นกับฉัน ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมจากผลกำไรที่ได้ โดยคิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากต้องการลงทุนแบบมีประกันเงินต้น และคิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากไม่ต้องการประกันเงินต้น คนที่เคยลงทุนกับฉันมาก่อนส่วนใหญ่ต้องการผลกำไรเยอะๆ จึงเลือกทำสัญญาแบบไม่รับประกันเงินต้น ส่วนคนที่เคยลงทุนกับฉันครั้งแรกจะเลือกแบบขอรับประกันคืนเงินต้นด้วย สำหรับคุณเอทุกครั้งที่หุ้นทำกำไร คุณเอจะมอบกระเป๋าอัดเงินปึกเป็นพิเศษให้กับฉัน ซึ่งคุณเอก็นำเงินที่ได้มาแบ่งสรรปันส่วนกับพวกพนักงานบริษัทหลักทรัพย์ตามสมควร แต่เหตุการณ์ทุกอย่างก็ไม่ได้สวยหรูแบบนั้นเสมอไป ระหว่างช่วงขาขึ้น ฉันรู้สึกถึงบรรยากาศไม่ชอบมาพากลเหมือนกัน พวกพนักงานบริษัทหลักทรัพย์เองก็กระซิบกระซาบบอก แต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนั้น ฉันยังจำได้ดี วันที่ สิบสอง สิงหาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เกาหลีใต้บังคับใช้ระบบที่ต้องใช้ชื่อสกุลจริงทำธุรกรรมทางการเงินเท่านั้น เนื่องจากรัฐบาลพลเรือนตั้งเป้าหมายจะกำจัดความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากบัญชีชื่อปลอม หรือบัญชีชื่อยืม นโยบายดังกล่าวได้ส่งผลกระทบใหญ่หลวงแก่ตลาดหุ้น เนื่องจากพวกเจ้ากับคนรวยส่วนใหญ่ไม่ใช้บัญชีตัวเอง แต่ซื้อขายหุ้นผ่านบัญชีชื่อปลอม ทันทีที่นโยบายระบบใช้ชื่อสกุลจริงทำธุรกรรมการเงินประกาศใช้ จึงมีการเทขายหุ้นในบัญชีทิ้งกันถล่มทลาย เพื่อปกปิดการถือครองบัญชีชื่อปลอม วันนั้นหุ้น เก้าร้อยหกสิบ หุ้นในตลาดมีราคาตกลงเกินกว่า เก้าร้อยสิบเจ็ด หุ้น เรียกได้ว่าดำดิ่งเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เปิดตลาดหุ้นมา สามสิบเจ็ด ปี ตัวฉันเองก็หนีไม่พ้นผลกระทบหุ้นตกครั้งนี้ คนที่เคยลงทุนแบบขอประกันเงินต้นไว้ต่างมาหาฉัน วุ่นวายทวงเงินต้นคืนกันใหญ่เชียวละ และเพราะพวกเขาไม่ได้มีแค่คนสองคน ฉันจึงเทขายหุ้นทั้งหมด เงินสดจึงไม่พอจ่าย สุดท้าย ฉันเลยต้องขายบ้านทิ้ง ทั้งที่อยู่ได้ไม่ถึงหกเดือน ฉันกลับไปเช่าห้องรายเดือนอยู่เหมือนเดิม แต่ถึงอย่างนั้นเงินก็ยังไม่พอจ่ายอยู่ดี จึงต้องขายหุ้นที่ฉันถืออยู่ เพื่อนำเงินสดมาคืนนักลงทุนทุกคนจนครบ หลังประกาศใช้นโยบายระบบใช้ชื่อสกุลจริงทำธุรกรรมการเงิน พวกเจ้าทั้งหลายเลยพลอยล้มหายตายไปจากวงการหุ้น หรือไม่ก็ได้แต่ลงทุนทีละไม่มากเท่าเก่า ไม่เว้นแม้แต่คุณเอ เมื่อใช้บัญชีชื่อปลอมไม่ได้แล้ว คุณเอจึงไม่สามารถทำเงินได้ก้อนโตเหมือนก่อน กลุ่มนักลงทุนที่รวมตัวกันเริ่มมาหาคุณเอ พวกเขาพูดถึงหุ้นที่น่าลงทุน แผนการละเอียดยิบ และเรียกร้องเงินสนับสนุนจากคุณเอ พวกพนักงานที่ยังทำงานต่อที่ออฟฟิศต่างคิดว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ดีพลางโน้มน้าวให้คุณเอลงทุน แต่คุณเอยืนกรานปฏิเสธ แม้กลุ่มนักลงทุนเหล่านี้จะมาหาอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ถูกปฏิเสธทุกครั้งไป พวกพนักงานในออฟฟิศเมื่อเห็นว่าที่นี่ไม่ใช่บ่อเงินบ่อทองอีกต่อไปจึงพากันตีจาก ออฟฟิศที่เกาะยออื้ยเลยปิดตัวลง เหลือแค่ออฟฟิศที่คุณเอจัดตั้งให้กับฉันแค่แห่งเดียว มองพวกพนักงานที่จากไปแล้วฉันก็นึกสงสัยนะว่าทำไมพวกเขามีชีวิตแบบนั้น ที่ผ่านมามีโอกาสให้ทำเงินตั้งมากมาย แต่เป็นเพราะชามของพวกเขามันเล็ก จึงได้จุโอกาสเหล่านั้นไม่พอ เวลารู้ข้อมูลดีๆมา หากเราคิดแต่จะหาแค่เงินของตัวเอง เราจะได้เงินไม่เกินนั้น เงินนะนะต้องรู้จักใช้เงินต่อเงินในอัตราผลกำไรเท่ากัน แต่สำหรับคนที่รู้จักทำพายชิ้นโตย่อมทำเงินได้มากกว่า เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน ได้อธิบายวิธีการทำพายชิ้นโตเอาไว้ว่า ระหว่างคนที่ลงทุนด้วยเงินตัวเอง สิบ ล้านวอน กับคนที่รวบรวมเงินจากหลายๆคนลงขันแล้วลงทุน หนึ่งพัน ล้านวอน หากได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน คนแรกจะได้ หนึ่ง ล้านวอน ส่วนคนที่รู้จักทำพายชิ้นโตจะได้เงิน หนึ่งร้อย ล้านวอน ตอนอยู่ห้องเช่า พวกคนที่เคยลงทุนกับฉันมาหาฉันอีก เข้ามาหากันหลายคนจนฉันนึกกลัว ฉันคืนเงินต้นไปหมดแล้ว ไม่รู้จะมาเรียกร้องอะไรอีก ขณะกำลังกลุ้มใจฟังธุระของพวกเขา ปรากฏว่าทุกคนต้องการลงทุนกับฉันอีกครั้ง พวกนักลงทุนลงเงินก่อนโตยิ่งกว่าหนก่อน แถมชักชวนคนรู้จักมาด้วย รวมกันแล้วจึงกลายเป็นเงินก้อนโต พวกเขาคงเห็นว่าฉันรักษาสัญญา ยอมกระทั่งขายบ้านหาเงินมาคืน เลยคิดว่าฉันนั้นไว้ใจได้ สมัยนั้นมีคนรับเงินมาลงทุนแบบฉันหลายคน แต่หลังรัฐบาลประกาศใช้ระบบใช้ชื่อจริงทำธุรกรรมการเงินจนหุ้นร่วงกราว คนพวกนั้นต่างหายต๋อมกันไปหมด ติดต่อไม่ได้ กลุ่มนักลงทุนที่มาต่างบอกว่าเพิ่งเคยเห็นคนรักษาสัญญาแบบฉันเป็นครั้งแรก เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันเป็นที่พูดถึง ทำให้มีหลายคนเข้าหาฉัน ต่อมาตลาดหุ้นของเกาหลีใต้ที่ร่วงลงถึง ห้าร้อย จุด ค่อยๆฟื้นตัวและทะยานเกิน หนึ่งพัน จุด ไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า จุด ในเดือนพฤศจิกายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สภาพคล่องของตลาดหุ้น มอบผลกำไรแก่เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนมากมาย เงินลงทุนที่เขาได้รับจากพวกนักลงทุน เจ้า และบริษัทสินเชื่อย่างเมียงดง ต่อยอดทำเงินให้กับเขาได้อย่างมหาศาล แม้ยุค ไอ เอ็ม เอฟ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จะทำเอาเสียหายไปบ้าง แต่ก็เปิดโอกาสให้เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนได้ช้อนซื้อหุ้นคุณภาพในราคาแสนถูก จนกระทั่งร่ำรวยล้ำหน้าคุณเอของเขาไปในที่สุด เธอรู้ไหม ทำไมฉันถึงลงทุนหุ้นประสบความสำเร็จ คงเพราะคุณปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยได้ดีมั้งครับ ปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงอะไรกัน เรื่องพวกนั้นจนป่านนี้ฉันยังไม่เข้าใจเลย ฉันน่ะนะ อยู่มาจนปูนนี้ยังไม่เคยผิดสัญญาเลยสักครั้ง ขนาดต้องอยู่ในสลัมฉันยังไม่เคยลืมจ่ายดอกเบี้ย และถึงกับขายบ้านหาเงินมาจ่ายเงินต้น นี่ละคือฐานรากแห่งความสำเร็จ สมมุติฉันเอาแต่ร้องแหล่ว่าไม่มีเงินต้องกินต้องใช้ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ใส่พวกเจ้าหนี้ ชักดาบเงินต้นหนีเอาตัวรอด ป่านนี้ฉันอาจยังอยู่ในสลัมตามเดิมก็ได้ คิดแบบเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน วิธีลงทุนหุ้นฉบับเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน มีผลคำนวณอัตราผู้ประสบความสำเร็จการลงทุนหุ้นว่ามีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กล่าวคือ คนลงทุนหุ้น สิบ คน ไม่แน่นอนเลยสักคนว่าจะประสบความสำเร็จ ตลาดหุ้นเปรียบดังสถานที่สุดโหด หวังสูงเกินอัตราอ้างอิงที่ว่าไม่ได้เลย เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน ผู้ไม่เคยมีความรู้เรื่องหุ้นมาก่อน ฉวยความสำเร็จในที่แบบนี้ได้อย่างไร มาดูเคล็ดลับความสำเร็จของเขากัน ต้องรู้จักเข้าหาสุดยอดอาจารย์ สุดยอดอาจารย์สมัยนั้นยังไม่ใช่พวกเซียนหุ้น แต่เป็นพวกเจ้าที่มีเงินมาก เป็นสมัยที่ใช้เงินควบคุมตลาดหุ้น เขาจึงเข้าหาเจ้าในตอนนั้น ทั้งทำงานรับใช้เจ้า ทั้งทนลำบากเพราะเพื่อนร่วมงาน แม้จะขาดรายได้หลายเดือน แต่ก็อดทนจนถึงที่สุด โดยเชื่อว่าจะต้องลงทุนหุ้นประสบความสำเร็จ กระทั่งได้รับโอกาสจากเจ้าในเวลาต่อมา ต้องรู้จักเรียนรู้และลองปฏิบัติวิธีใหม่ๆ ช่วงที่เขาเริ่มเล่นหุ้นเต็มตัว เป็นยุคที่เกาหลีใต้ใกล้เปิดตลาดหุ้นแก่ชาวต่างชาติอยู่รอมร่อ แต่นักลงทุนเกาหลีกลับไม่เตรียมตัว ไม่วิเคราะห์การลงทุนของชาวต่างชาติ ส่วนเขาใช้เงิน ห้าหมื่น วอนเป็นค่าเข้าฟังบรรยายการลงทุนของชาวต่างชาติ เปิดโลกทัศน์ให้กว้าง และไม่หยุดนิ่งเท่านั้น เขายังเรียนรู้วิธีการลงทุนของคนในประเทศพัฒนาแล้ว รวมถึงเข้าร่วมประชุม วิเคราะห์กับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ รู้จักสร้างพายชิ้นโตร่วมกับคนอื่น คนที่เคยอยู่กับเจ้า วุ่นวายแต่กำไรส่วนตัว ถึงมีข้อมูลดีๆอยู่ในมือ แต่การใช้แค่เงินตัวเองลงทุน ย่อมมอบผลกำไรจำกัด ขณะที่เขาสร้างพายชิ้นโตร่วมกับพวกเจ้าหนี้ เจ้าและบริษัทสินเชื่อ เมื่อทำกำไรเท่ากันที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระหว่าง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน สิบ ล้านวอนคนเดียว กับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนร่วมกันของ หนึ่งพัน ล้านวอนนั้นต่างกันถึง หนึ่งร้อย เท่า รักษาสัตย์ยิ่งชีพ แม้จะต้องแยกกันอยู่กับครอบครัวจากย่านสลัม แต่เขาไม่เคยเบี้ยวหนี้คืนดอกเบี้ยแก่เจ้าหนี้ ต่อให้ยากลำบากแค่ไหน ก็ไม่เคยหลบหนี กระทั่งตอนหุ้นตก เขาถึงกับยอมขายบ้านเพื่อหาเงินต้นมาคืนตามสัญญาจนครบ การสั่งสมความน่าเชื่อถือกลายเป็นตัวช่วยให้เขามีเงินลงทุนมากขึ้น จนทำเงินก้อนใหญ่ได้ต่อมา จบบทเรียนที่เจ็ด ในตอนหน้าบทเรียนที่แปดนะครับ คือตอนโลกถูกพลิกเมื่อไหร่นั่นแหละคือโอกาส สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับฟังครับผมสวัสดีครับ